สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้การงานการเงินความรักของท่านเป็นยังไงบ้าง โชคลาภของท่านจะมาจากไหน มารับฟังกันได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหา ก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านคะ อันดับแรกอยากจะขออนุญาตเตือนก่อนนิดนึงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดโมโหง่าย เป็นคนที่ปากไวและใจร้อนมาก ฉะนั้นท่านจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ ใจเย็นลง อย่าทำอะไรตามใจตัวเอง เพราะมันจะส่งผลเสียกับตัวท่าน บางท่านถึงขั้นที่ว่าจะมีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว และสงสารคนที่ท่านนะคะไป คือไม่มีใครเถียงสู้ท่านได้ เอาแบบนี้ละกัน ท่านจะยกเหตุผลต่างๆนานามาต่อว่า คือท่านจะมีเหตุมีผลในการพูดนะคะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือว่า ระวังคำพูดจะไปทำร้ายจิตใจคนฟังนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย และต่อมานะคะ ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเยอะขึ้น อาจจะติดต่อกันทั้งเดินทางไปพบปะ มีการนัดหมายเจอกันแบบตัวต่อตัว หรืออาจจะมีการติดต่อกับคนอื่นผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน โอ้โห สัปดาห์นี้ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ เป็นสัปดาห์แห่งการทำงานนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นสัปดาห์แห่งการทำงาน มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ เป็นสัปดาห์แห่งการแบกรับภาระ เพราะว่าหนึ่งนะคะ งานจะเพิ่มขึ้น มีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่น และต่อมานะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน แต่ทั้งหมดและทั้งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ งานยุ่ง งานเยอะ งานรัดตัว แต่ท่านเป็นคนเก่งทำงานได้ดี สิ่งที่จะต้องระวังก็คือสิ่งที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ปัญหาจะได้รับการแก้ไขนะคะ สัปดาห์นี้การงานของท่าน ท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการ หรือรัฐวิสาหกิจเตรียมตัวรับมือกับคนให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนมาพูดจายั่วยุมาทำให้ท่านนั้นไม่สบายใจ มาทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห มาพูดให้ท่านนั้นรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจทำดีเอ๊ะทำไมไม่ได้ดีนะคะจะมีคนมาจู้จี้จุกจิกใส่ท่านบ้างพูดจาไม่น่ารักใส่ท่านบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วไม่ต้องไปโฟกัสแค่คนไม่อยากเห็นท่านได้ดี ใช้คำว่ามันจะมีบางคนแหละนะคะมาพูดจายั่วยุ อะไรที่ทำแล้วท่านจะเสียใจอะไรที่ทำแล้วท่านจะรู้สึกไม่ดีเขาพร้อมที่จะทำฉะนั้นไม่ต้องไปฟังปิดหูซะนะคะฟังหูซ้ายถ้าได้ยินก็ให้ เข้าหูซ้ายทะลุหูควายไปเอ่อขออภัยนะคะทะลุหูขวาไปเลยก็ได้นะคะขออภัยค่ะ ข้อดีนะคะปัญหาจะได้รับการแก้ไข และต่อมานะคะสัปดาห์นี้ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องการติดต่อการเดินทาง ท่านใดที่ยื่นหนังสือเอกสารอะไรเอาไว้และกำลังรอคอยข่าวนั้นๆนะคะจะสำเร็จเหมาะแก่การยื่นเอกสารเหมาะแก่การ พูดคุยเรื่อง สำคัญสำคัญเพราะท่านจะประสบความสำเร็จถึงขั้นที่ว่าบางท่านได้เซ็นหนังสือสัญญาเลยนะคะสัปดาห์นี้ท่านจะมีการเซ็นหนังสือสัญญายังไงก็ขอให้ท่านอ่านดูให้ดีๆอ่านให้ละเอียดรอบคอบเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นและต่อมาท่านเป็นคนที่ทำอะไรที่รวดเร็วทำงานเร็วมากนะคะเป็นคนที่ทำคือเป็นคนที่กระฉับกระเฉงทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ระมัดระวังนะคะเช็คงานให้ดีๆก่อนที่จะส่งงานระวังงานผิดพลาดเพราะความใจร้อนของตัวเองระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดท่านจะพูดอะไรกับใครท่านจะต้องพูดให้ช้าลงชัดถ้อยชัดคำคำพูดจะต้องหนักแน่นนะคะจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองค่ะเพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเยอะนะหรือไม่ก็จะมีคนเข้ามาหาท่านฉะนั้นท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมคำพูดคำจาก็ต้องให้ชัดเจนนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินการเงินของชาว ลัคนาราศีกรกฎในรอบสัปดาห์นี้เป็นเงินหมุนนะคะการเงินเป็นลักษณะ ได้มาจ่ายไปสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของธุรกิจสัปดาห์นี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะมีเงินไปใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจ่ายการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎสัปดาห์นี้หมุนเงินได้หมุนเงินคล่องท่านมีดวงได้เงินพิเศษค่ะมีโชคลาภจากการเดินทางมีดวงได้เงินจากการใช้คำพูดจากการยื่นเอกสารด้วยนะคะท่านใดที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร ทำได้เลยจะสำเร็จและท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนใกล้ชิดบางคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะและต่อมาท่านอาจจะได้รับหนังสือหรือว่าได้เซ็นหนังสือเกี่ยวกับการเงิน ดูให้ดีๆสำหรับการเซ็นเอกสารนะคะ อ่านให้ดีๆอ่านทุกบรรทัด อย่าประมาทเอกสารโดยเฉพาะเอกสารด้านการเงินบางท่านจะได้เงินแต่จะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สิน นะคะอาจจะ ได้มาแบบต้องมีข้อแม้ กู้ยืมสำเร็จบางท่านได้เงินจากงานพิเศษบางท่านได้โชคลาภจากการเดินทางด้วยนะเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับคนรอบข้างมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินท่านด้วยนะคะสัปดาห์นี้หรือท่านอาจจะได้ช่วยเหลือคนใกล้ชิดบางคนเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะท่านมักจะ เป็นคนที่จิตใจดีถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนที่ใจร้อนและปากไวแต่ลึกๆแล้วท่านเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะคะระวังโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองชาวลัคนาราศีกรกฎมักจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ชิดจากเพื่อนสนิทนะคะฉะนั้นสัปดาห์นี้รายจ่ายของท่านยังคงสูงนะคะจะมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางยานพาหนะ รายจ่ายเยอะนะคะฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องการใช้จ่ายถามว่าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้หรือไม่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะยังไงก็ขอย้ำว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ให้ท่านดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยถ้าท่าน ไม่มีโชคด้านนี้ก็ให้ท่านนั้นมองหาช่องทางการหาเงินจากช่องทางอื่นเพราะว่าตัวตนของท่านจะเป็นที่มาของรายรับด้วยเช่นเดียวกัน นะคะโดยภาพรวมหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง มีโชคมีลาภมีดวงได้เงิน ที่ไม่คิดว่าจะได้นะคะแต่อย่าใจดีกับคนอื่นมากนัก ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความรักในคนโสดค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขเลยแหละได้ไปยังสถานที่ที่อยากไปได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะการทำงานเวลาที่ท่านทำงานถึงแม้ว่าจะมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจอยู่บ้างแต่แค่ส่วนน้อยเท่านั้นส่วนใหญ่แล้วท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานเพราะว่าท่านเป็นคนที่รักงานชอบทำงานนะคะบางบางท่านนี่ทำใจได้ดีเลยทีเดียวแหละ ไม่สนใจคนเดิมๆคอยขัดแข้งขัดขานะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วโอ้ชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ จะมีการตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่างร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงด้วยในรอบสัปดาห์นี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วสัปดาห์นี้นะคะ การงานและการเงินความรัก สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภหรือสิ่งใดจะทำให้ท่านนั้นเกิดข่าวดีก็คือเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ถ้าท่านใดที่การเงิน เป็นเงินหมุน หรือว่าการเงินมีรายรับที่ค่อนข้างที่จะคือ รับเงินเดือนเพียงช่องทางเดียวอ่าเดือนนี้สัปดาห์นี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านหมุนเงินง่ายหมุนเงินคล่อง คนให้การช่วยเหลือดีนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่มีโชคด้านการเสี่ยงดวงไม่ต้องเสี่ยง ให้ท่านมองหาช่องทางอื่นๆ ในการหารายได้นะคะ สวัสดีค่ะ